คุณสามารถที่จะทำเองได้นะครับ จากที่ไหนก็ได้ขอให้เข้าถึงอินเทอร์เน็ตได้ เมนูต่างๆใช้งานง่ายมาก
เป็นเครื่องทุ่นเวลาของเราครับ
มันทำให้การตลาดง่ายขึ้นครับ
ผมคิดว่ามันน่าจะทำยากนะครับแล้วก็ต้องใช้เวลาค่อนข้างนาน
สามารถอัปเดตได้ตลอดเวลานะครับและเข้าใจง่ายมากครับ
เราสามารถปรับแต่งแบนเนอร์โฆษณาเราอยากให้ความรู้เกี่ยวกับอะไรอย่างเงี้ยครับใส่เข้าไปใน Microsite ได้เลยง่ายๆโดยที่แบบไม่ต้องเขียนโค้ดอะไรเลยครับ
ในส่วนของทีมงานนะครับ เราสามารถชวนทีมงานมาอบรม แล้วก็มาสร้างสื่อเป็นของตัวเองได้ มันก็จะทำให้ทุกคนนะครับเข้าถึงสื่อแล้วก็เอาไปใช้งานได้
งานออนไลน์สำหรับผมเนี่ยผมถือว่ามันสามารถเข้าถึงนะครับ
เป็นเครื่องทุ่นเวลาของเราครับ
เราอยู่ที่ไหนเราก็สามารถที่จะมียอดขายมีทีมงานได้นะครับ ขอเพียงว่าเรานะครับมีสื่อที่ดีนะครับ เป็นการสอนที่เข้าใจง่ายนะครับ แล้วก็นำเอาไปใช้ได้จริงๆครับ Microsite มันจะมีปลั๊กอินตัวหนึ่งที่สามารถส่งลิงก์นะครับไปเช็คเบี้ย ส่งลูกค้าไปเช็คเบี้ยที่เว็บไซต์ เจ็ดสองสี่ ได้ ในขณะเดียวกันนะครับ เราสามารถสร้างคอนเทนต์เพื่อที่จะชักชวนนะครับผู้ที่สนใจเข้ามาร่วมธุรกิจได้ คุณมีเวลานะครับไปทำงานในสิ่งที่คุณถนัดนะครับ แล้วก็ให้ดลใจเป็นที่ปรึกษาในเรื่องของการตลาดออนไลน์ให้ได้ครับ
อยากให้ติดตามครับข้อมูลข่าวสารความรู้ดีๆกับทีมของ เจ็ดสองสี่ แล้วก็ทีมงานดลใจ
ผมเชื่อว่าที่อื่นอาจจะมีการสอนนะครับแต่ว่าไม่เท่ากับทางทีมดลใจแน่นอนครับ
สำหรับท่านไหนที่คิดว่าการใช้ Microsite เนี่ยมันยาก ลองเข้ามาเรียนเข้ามาศึกษานะครับกับทางดลใจก่อน แล้วทุกคนจะรู้ครับว่า Microsite เนี่ยไม่ใช่เรื่องยากอีกต่อไปครับ